นะคะ ก้าวที่หนึ่งถอยเท้าขวาลงหลัง no turn ก้าวที่สองถ่ายน้ำหนักไปยืนเท้าซ้าย ก้าวที่สามเท้าขวาแยกข้าง ก้าวที่สี่ turn สี่สิบห้าองศาขวาก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปยืนข้างหน้าและพลิกกลับครึ่งรอบถ่ายน้ำหนักไปยืนบนเท้าขวาในก้าวที่ห้าก้าวที่หกเท้าซ้ายแยกข้าง นะคะ ก้าวที่หนึ่งถอยเท้าขวาลงหลัง no turn ก้าวที่สองถ่ายน้ำหนักไปยืนเท้าซ้าย ก้าวที่สามเท้าขวาแยกข้าง ก้าวที่สี่ turn สี่สิบห้าองศาขวาก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปยืนข้างหน้าและพลิกกลับครึ่งรอบถ่ายน้ำหนักไปยืนบนเท้าขวาในก้าวที่ห้าก้าวที่หกเท้าซ้ายแยกข้าง จากนั้น ก้าวที่เจ็ดถอยเท้าขวาลงหลัง no turn ก้าวที่แปดนำเท้าซ้ายแยกข้าง turn มุมสี่สิบห้าองศาขึ้นไปยืนเต็มๆค่ะ หลังจากนั้นนำเท้าขวามารวบก้าวที่เก้าก้าวที่สิบเท้าซ้ายขึ้นไปยืน ก้าวที่สิบเอ็ดนำเท้าขวาเข้ามารวบก้าวที่สิบสองแยกข้างจากนั้น ก้าวที่เจ็ดถอยเท้าขวาลงหลัง no turn ก้าวที่แปดนำเท้าซ้ายแยกข้าง turn มุมสี่สิบห้าองศาขึ้นไปยืนเต็มๆค่ะ หลังจากนั้นนำเท้าขวามารวบก้าวที่เก้าก้าวที่สิบเท้าซ้ายขึ้นไปยืน ก้าวที่สิบเอ็ดนำเท้าขวาเข้ามารวบก้าวที่สิบสองแยกข้าง พร้อมนะคะก้าวที่หนึ่งถอยเท้าขวาลงหลัง no turn ก้าวที่สองถ่ายน้ำหนักไปยังเท้าซ้ายก้าวที่สามเท้าขวาแยกข้างยืนก่อนนะคะ หลังจากนั้น ก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปข้างหน้าในก้าวที่สี่นะคะ turn สี่ห้าองศายืนก่อนนะคะไม่ต้องรีบหลังจากนั้น turn กลับครึ่งรอบยืนบนเท้าซ้าย ถ่ายน้ำหนักไปยังเท้าขวาก้าวที่ห้าก้าวที่หก เท้าซ้ายแยกข้าง ไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆหลังจากนั้น ก้าวที่เจ็ดถอยเท้าขวาลงหลัง no turn ก้าวที่แปดนำเท้าซ้ายแยกข้าง turn มุมสี่สิบห้าองศาขึ้นไปยืนเต็มๆค่ะ หลังจากนั้นนำเท้าขวามารวบก้าวที่เก้าก้าวที่สิบเท้าซ้ายขึ้นไปยืน ก้าวที่สิบเอ็ดนำเท้าขวาเข้ามารวบก้าวที่สิบสองแยกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พร้อมนะคะ ไปค่ะ Quick quick slow quick quick slow quick quick slow quick quick slow พร้อมนะคะ ไปค่ะ Quick quick slow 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 Change of hand behind back ผู้ชายนะคะ ก้าวที่หนึ่งถอยเท้าซ้ายลงหลัง no turn ก้าวที่สองเท้าขวาแยกข้าง two side slightly back ก้าวที่สามนำเท้าซ้ายมา cross หน้า ก้าวที่สี่เท้าขวาแยกข้าง slightly back ก้าวที่ห้านำเท้าซ้ายมา cross หน้า ก้าวที่หกถอยเท้าขวาลงหลัง Change of hand behind back ผู้ชายนะคะ ก้าวที่หนึ่งถอยเท้าซ้ายลงหลัง no turn ก้าวที่สองเท้าขวาแยกข้าง two side slightly back ก้าวที่สามนำเท้าซ้ายมา cross หน้า ก้าวที่สี่เท้าขวาแยกข้าง slightly back ก้าวที่ห้านำเท้าซ้ายมา cross หน้า ก้าวที่หกถอยเท้าขวาลงหลัง